สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องครับหาอยากหากินนะครับ ตามวิถีอีสานเฮาคือเก่ามื้อนี้นะครับก็ได้ปลาคือเก่ามื้อนี้สิได้ปลาเข็งหลายเลยนะครับพี่น้องครับนี่ จะบักหอยมาจากหยัง นะครับ ของใหม่ยังคือหมานแฮงแท้นะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ นี่มีแต่ปลาเข็งเลยครับใหญ่แน่ตัวน้อยแน่ก็มี ตัวใหญ่ก็เอาไปป่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ ปลาเข็งตากแห้งแปรรูปคือเก่า ช่วงนี้ปลากำลังเริ่มขอนนะครับเดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อเฮาสิพาพี่น้องไปเก็บปลาขอนนำกัน นะครับนี่ได้หลายแล้วก็เช้านี้ก็คือเก่าครับ เมื่อวานได้ลูกมันมื้อนี้ได้แม่มันมาเลยนะครับ พาหมาหมากัดได้ครับพี่น้อง บักใหญ่เลยนะครับส่ำแขนเลยนะครับพี่น้อง ใหญ่แฮงพี่กกหาง หนูโทนครับพี่น้องตัวผู้ นะครับใหญ่ แล้วก็ ตะภาพน้ำสองตัวพี่น้องมื้อนี้ อาหารปลาเฮาเพียบพร้อมแห้งนะครับพี่น้อง หมู่บ้านก็ได้กบมื้อนี้ก็ได้ ของปลาหลากหลายนะครับหนูนี่ได้ติดต่อกันสามมื้อแล้วนะครับมีแต่ผลงานของสมุนนะครับ อ่าตัวนี้หนูใหญ่เลยครับอุ้ย ช่วงนี้กำลังมันเลยครับพี่น้องแล้วก็มีปลา นะครับเฮาก็แปรรูป นะครับเป็นปลาตากแห้ง ไว้แต่เฮ็ดแจ่วบอง นะครับพี่น้องครับตำ ย่างปลาแห้งตำแจ่วบองไปกิน นะครับดีไปอีกครับพี่น้องโอ้ อาหารอีสานบ้านเฮา นะครับขอแต่ว่าบ่ขี้ขลาดหาอยากหากิน ก็บ่อึดอยากอึดกินครับพี่น้อง เฮ้ยมื้อนี้ได้ตัวใหญ่แฮง ใหญ่เลยครับพี่น้อง ใหญ่มากนะครับขาบมาให้ฮอดเถียงพุ่นเด้อครับพี่น้องนี่ นะครับมาไล่ได้ ใหญ่มากนะครับหนูโทน ตะภาพสองตัวเอาพอกัน มื้ออื่นอีกคือเก่าครับหาอยากหากินสิมานส่ำใดมื้ออื่นมื้อมานมื้อบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่แหละครับหาอยากหากินได้ลุ้นกันไปแต่แต่ละเสาร์ดีคือกันพี่น้อง